บัดเดมนาในตอนนี้ขวบเมื่อจันเพลจาถึเมีคาเขาวังเบียงเหลียเพียงแสียงมบเพียง,ยง,บบยงป่องมบบายบ่อั่แจ้งลัดสมิง งามหลายดีก่อนหนี้กันมวนเมกบ่อท่านบังทั่วทะลังโลดงามงดโพดนาชมบัดสมสั่นคลนสิวปมาเล้วสวดสันเดียวกับผู้กอนตอนที่ในเบื้องตนสมีจาดังพระจันทร์มาหอดฟางดอกนี้นั้น เพียงมืดเจ้าบังหมดเบกตาเมอือนมายอมหลุดแห่งทางถุมเก่าหนักเน่นเนะชีเ่ยลายดีเท่าขำเมาเบื่อบอสมดอกขำมาดเจสีขาดม้อยๆม,มาบุญหน่อยแท้ละฮืมลนะเสือแล้วเด้อเสือเสือปันมวยถึกอับปะคัดไม่ใหญ่อื้อเยมนะมาดอีปื้อลงชายหาด สัติ์้ขงจนตาตาออั้งสินความหวังเมดความไข่มองหัวใจเมาเตียงใสเหลือแต่เพียงขี่ไข่พ่อได้ถูกกันหูเล่นแกอ่านบ้างดอกสว่าข้าวบุญเหลือเอยว่าเมีนข้าวเจ้านั่นละก,ละกละอกดอกกุ้งดอกคำามเอื้อย บ่แม่นอูกสองเขือตาบ้างในที่เจ้าขึ้นเดิมนะเลี้ยนหนังสือบอ่โจดสั่นสาเดินทางบอ่อดทีโอ้ยตั้งใจใส่บ้านดุงที่พอปันหอดปันแจ้งผัดขึ้นโค้งเจ้าว้หันนะ เสียบว่าสิ้นทัวนั้นบ้านแก่งไง่กับรุงเขียมน่ะสีบ่อพอทูดหรืออย่างบอดุนพอพ่อตูดกันหายอน่ะกาบขึ้นไปเลียนสาอรขันเทิมไปโอ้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 แล้วตัวพ้อมะหัหคอยกันอยู่รอปราสาเพียงแค่เยี่ยมมาใจพ่ออยากอายน คุณเหลือเอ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 อมอเตอร์ไซค์ของง่ายๆซ้ำกวยฮ่มสุข่าเครื่องะเมื่ออยากกินยำดิก็ได้กินดอกยำนาละบอดฟันสุขอมกวยอูรื้อนอสีวันเสบเสบปาดพ่อวาดไปนวดลายนาชันดอกบังละ พ่อนิยอมให้ดาบาดเท่ากระทั่งถึงมาขันบ่หามอติใส่ป้อนใส่มือกันของเจ้าสีสวัวพ่อสำเข้าเมาพุกมองต่ำยอมถูกอย่างว่าดเ,เจ้าเหตุให้สร้างย่างงามจังตุนพ่อเรียกลองบอกขัดของเจ้าอีเลียมเจ้าเสีแเอวเอามือนี้ อมือเอ็นกระเทืนใจนะวันนี้พยายามเพื่อพอส่งให้พันหาพอเอินหาได้ตอนนั้นล่ะเจ้าขอมาสามพันขาดพันหาพอบอ่เอื้อมล่ะตามหาสูงไปตามหลังภายในสามสี่มือบ่ยอมให้ดอกขาดพันบุญเหลืออ เอ้ยเจ้าตีดในี่พออันกันไลทะบุญเหลือเอิยนะคิดเนี่เพียง้องเอ้ยบ่าหักเพกันคืนยิงนะชีวิตจริงมีเพียงเจ้าเมาจากเป็นสิยุดมอบโอ้ยยาเฝ้าตอบอังแคนต,ต,ตัวตัวลายพออ่อคอนะขืนไปเลี้ยงสาตนอน ด้อพอบุญเหลือเสียเทียเดียวดอกคือข้าเทือต่อไปบอกขอร้องนะพอรับร้องสิบอกขา,านรัฐบาลฝากมีกินออสิุ่้งอยู่กุนกินจากจนคืน,น,นตั้งลอยนานบอกไปขานแต่สิทั้งเงืมอะบุญเหลือเอ,อ้ย ให้พ่อกาบกัะสิกาบซ้ำถึงสักจำกระตามบาววุญพ่อฟาสุดปัญญาที่เสียหาแนวแบงคำเพงเอ้ยเสียพ่อเมามันบอกมาคือเหล่าป้าโอ้ยแหงอองกอดจิททำน้ำเมื่อย่อนเขาาขึ้นเล่ายา มาเปื <IS> <AS ata> ้อนอกแม่ติมซ <ina> uh, <pim Guess inga> uh, nah, ้ำที่ทำให้พออ่อนใจแห้งออ้